สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชมคุงคนดีคนเดิมนะฮะ ใน Online Station Scoop อีกครั้งครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ได้มีการออกประกาศอัปเดตใหม่ จากเกมสยองขวัญฝีมือคนไทย อย่างเกม Home Sweet Home Survive เกมสยองขวัญสั่นประสาทที่สามารถเล่นได้แบบ Multiplayer ครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายล่า และฝ่ายที่ถูกล่าแบบ สี่ วี หนึ่ง นะครับผม เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่สานต่อความสยองขวัญจากเกมเนื้อเรื่องหลักอย่าง Home Sweet Home ทั้งสองภาคที่เป็นกระแสเกมสยองขวัญสายเลือดไทย ที่เรียกได้ว่าความสนุกของเกมนั้นก็ไม่ค่อยแพ้ชาติอื่นเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับ Home Sweet Home Survive นะครับถือเป็นเกมที่ทางผู้พัฒนาอย่าง Yggdrasil Group เนี่ยทำการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นการตอบรับกระแสเรียกร้องจากแฟนๆของเกม Home Sweet Home ครับแล้วก็ทำออกมาแบบที่เรียกได้ว่าเกมเมอร์ไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบในแนวทางนี้เลย และล่าสุดครับทางผู้พัฒนาก็ได้ออกมาเปิดเผยอัปเดตใหม่ โดยการปล่อยวิดีโอ teaser แนะนำตัวละครใหม่ของเกมออกมาให้แฟนๆได้ชมกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตัวละครใหม่ที่ทาง Yggdrasil Group นะครับปล่อยออกมาให้พวกเราได้เล่นกันเร็วๆนี้นะฮะก็คือตัวละครของสาวน้อยยูทูบเบอร์คนเก่ง และมากไปด้วยความสามารถ ซึ่งจะเป็นใครอื่นไม่ได้นะฮะนอกเสียจากแป้ง zbing ที่หลายๆคนนะครับน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับทั้งความสามารถในการเล่นเกม หรือแม้แต่ความสามารถในการพากย์เสียงนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครของแป้ง zbing ใน teaser เนี่ยทำออกมาได้ดูดีมากครับ ก็เรียกได้ว่าราวกับเป็นตัวแป้งเองนะฮะที่หลุดเข้ามาอยู่ในโลกของนิวรณ์ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับหลังจากที่พวกเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางน้องแป้ง เกี่ยวกับข่าวการอัปเดตตัวละครใหม่ของเธอนะฮะก็ทำให้เราได้รู้ที่มาที่ไปนะฮะที่ทำให้ตัวเธอนั้นเนี่ยไปเป็นโมเดลให้กับตัวละครใหม่ในเกมเอาชีวิตรอดเกมนี้นะครับโดยมาเริ่มจากการที่จุดเริ่มต้นนะฮะที่เมื่อทางทีมงานเนี่ยมีโปรเจกต์นะครับอยากทำตัวละครในเกมนะครับที่มาจากเกมเมอร์จริงๆ ก็เลยทำการสอบถามไปทางแป้งนะครับว่าสนใจหรือไม่แน่นอนนะครับว่าแป้งเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะตอบรับไปครับด้วยความที่เธอนะครับเป็นคนหนึ่งที่ติดตามเกมซีรีส์นี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย จึงถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยทีเดียวครับ ตัวละครนี้ครับถือเป็นการทำงานร่วมกันของทางทีมงานและแป้งโดยตรงครับมีการพากย์เสียงคิดมุกต่างๆนะครับตลอดจน skill ด้วย ดังนั้นครับแฟนคลับของน้องแป้งวางใจได้เลยครับว่าตัวละคร zbing ที่กำลังจะได้เล่นกันเร็วๆนี้ มีความเป็นตัวแป้งอยู่อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน จากที่เราได้เห็นใน teaser ที่ปล่อยออกมานะครับก็พอจะเห็นได้ว่าตัวละครที่ถูกถอดแบบมาจากแป้งนั้นเนี่ยอยู่ในรถเมล์ที่กำลังจมน้ำอยู่ใช่ครับใครที่เห็นใน teaser แรกๆของตัวเกมแล้วคุ้นหน้าแน่นอนเฉลยมาแล้วนะครับว่าเป็นแป้ง zbing นั่นเอง ซึ่งนั่นนะครับอาจจะทำให้ตัวแป้ง zbing ของพวกเราเนี่ยคาดเดาไปว่าอาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายในชีวิตของตัวละคร และทำให้ไปโผล่ในเกมก็เป็นได้ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าประวัติของตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะรันทดพอสมควรฮะ วันนี้เรามีประวัติมาฝากด้วยนะครับ และอีกอย่างครับที่เราได้เห็นใน teaser นั่นก็คือเจ้าแมวดำที่ดูแล้วเหมือนกับว่าจะมาเป็นหนึ่งในตัวช่วยให้กับตัวละครใหม่นี้ด้วย อย่างที่บอกไปนะฮะว่าตัวละคร Zbing นี้เป็นการช่วยกันระดมความคิดระหว่างตัวแป้งกับทางทีมงานผู้พัฒนา โดยแป้งนะครับได้เผยกับเราว่าในตอนแรกเนี่ยมีการคิดและปรับเปลี่ยนกันเยอะมากนะฮะกว่าที่จะได้ skill ที่ลงตัวออกมา โดยแป้ง Zbing นะครับก็ได้เป็นคนขอให้ทางทีมงานเนี่ยใส่เจ้าเหมียวเพื่อนยากเข้ามาเป็นผู้ช่วยของเธอฮะเพราะว่าอยากได้ความรู้สึกที่แบบว่ามีตัวละครที่จะคอยอยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์ และสามารถช่วยเหลือเราได้ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับด้วยความที่ตัวละคร Zbing ในเกมเนี่ยเป็นเกมเมอร์ก็คงอาจจะดูตลกไปหน่อยครับถ้าจะงัดเอาคีย์บอร์ดหรือความสามารถทางดิจิตอลเนี่ยมาสู้กับผี เลยคิดว่าให้มีแมวครับมาคอยช่วยเหลือแทนน่าจะดูโอเคกว่า และแน่นอนครับสำหรับประวัติคร่าวๆของตัวละคร Zbing ในเกมนะครับจริงๆแล้วนะฮะเธอมีชื่อว่าปิงครับเธอเป็นเด็กสาวที่กำพร้าพ่อแม่และอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็ก ยายเธอนะครับเริ่มที่จะมองไม่เห็นและป่วยหนัก เธอจึงเข้าแข่งขันรายการเกม เพื่อนำเงินรางวัลมารักษายาย จนเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาครับ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณยายเอาไว้ได้ หลังจากพิธีเผาศพคุณยาย มีเจ้าแมวตัวหนึ่งครับตามเธอมาถึงบ้าน ทั้งสองเนี่ยผูกพันกัน และแมวตัวนั้นนะครับก็กลายเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเธอวันหนึ่งครับเจ้าแมวพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องตัวปิ๊งนะครับจากการถูกฝูงสุนัขรุมทำร้ายจนหนีมาได้ แต่ก็ต้องแลกด้วยกับชีวิตของเจ้าแมวตัวนั้นเอง เธอนะครับจึงนำมันไปฝังไว้ที่วัด แต่ในคืนเดียวกันเนี่ยมันก็กลับมาหาเธออีกครั้งครับ ไม่นานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดคดีฆาตกรรมสตรีมเมอร์ปริศนาต่อเนื่องขึ้น ปิ๊งนะครับถูกฆาตกรหมายหัว และจะเข้ามาทำร้ายเธอ เธอจึงหนีมาด้วยความช่วยเหลือของเจ้าแมวได้อีกครั้งหนึ่ง และในระหว่างที่เธออยู่บนรถเมล์ที่นั่งออกมาเพื่อไปสถานีตำรวจนะครับกลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นตามที่เราเห็นใน teaser นั่นเองครับทำให้เธอเนี่ยเข้าสู่โลกของนิวรณ์และต้องเผชิญหน้ากับอันตรายของการเปิดกล่องแล้วไม่เจอยา ล้อเล่นนะฮะ ประโยคสุดท้ายนี่ผมแต่งเพิ่มเข้าไปเองครับ ถ้าพูดถึง skill และความสามารถของตัวละคร Zbing นะฮะ หรือว่าปิงเนี่ย ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากผีแล้วครับ ก็มีการคาดเดากันไปต่างๆ นานานะครับ แต่ก็มีข้อสันนิษฐานหนึ่งเนี่ยจากเกมเมอร์ต่างชาติ ที่เคยทำการขุดข้อมูลของเกมออกมาก่อนหน้า หรือที่เรียกกันว่า leak นะฮะ ว่าตัวละคร Zbing เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่สามารถถือไอเทมได้ถึง สอง ชิ้นก็เป็นได้ จะจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรเตรียมไปพิสูจน์ได้พร้อมๆกันกับตัวละคร Zbing ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาให้ได้เล่นกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปีนี้ครับ เพื่อนๆเลยครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดว่าโมเดลของตัวละครใหม่ของน้องแป้ง Zbing เหมือนตัวจริงแค่ไหน และถ้าหากสามารถถือไอเทมได้ สอง ชิ้นจริงตามที่คาดเดากันอยู่ตอนนี้แล้วจะ work หรือไม่ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรากันได้นะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของผมชมคุงแล้วนะครับใน Online Station Scoop นะฮะคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ